ฮัลโหล สวัสดีครับกับกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ MASARU นะครับ นี่คือบล็อกกระแทกไร้สายนะ ชื่อรุ่นนะครับ SCDW สองสองห้า ตอนนี้เนี่ยบล็อกกระแทกที่ผมได้รับมานะครับ เป็นน่าจะเป็นรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ผมได้มา สาม ตัวนะครับเนี่ยไล่ไล่ระดับความแรงไปนะสามร้อยห้าสิบ หกร้อย หรือ แปดร้อยเนี่ยแล้วก็ หนึ่งพัน นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไล่รีวิวไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะสเปคเขานะครับความเร็วรอบอยู่ที่ สามพันหกร้อย อาร์ พี เอ็ม แรงบิดนะครับ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราการกระแทกนะครับ สามพันเก้าร้อย อาร์ พี เอ็ม สามารถใส่ลูกบล็อกนะครับขนาดครึ่งนิ้วเป็นมอเตอร์ brushless นะแกะเลยนะ แฟบเนี่ย แล้วก็กล่องรุ่นใหม่ๆของ MASARU นะครับก็อย่างที่บอกนะสามารถนะซ้อนกล่องกันได้นะครับแล้วก็ไซส์ไม่ใหญ่ด้วยนะครับอ่ะเปิดมานะครับ แฟบเปิดมานะครับมีคู่มือนะครับแล้วก็ใบลงทะเบียนรับประกันของแถมมี O-ring นะครับกับตัว pin pin ให้มาสองอันเลยนะเขาให้ลูกบล็อกขนาด ยี่สิบสอง มิลนะครับมาให้หนึ่งอันก็มีที่คล้องเข็มขัด นะครับแบบนี้แท่นชาร์จนะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับเป็นตัวใหม่ละมีบอกนะแอมป์นะครับแล้วก็สีเหมือนกับตัว body นะครับ สีแอมป์นะครับที่เขาแถมมา แล้วก็ตัวเครื่องตัวกล่องนะครับถอดโฟมออกกลายเป็นกล่องเปล่าอันนี้คือดีมากนะบอกหลายรอบแล้วอ่ะทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องนะครับการดีทรงดีไซน์นะครับเหมือนรุ่นอื่นๆเลยข้อดีก็คือมันจะหน้าตาเดียวกันทำให้เวลาจัดวางจัดเรียงจะสวยตัวนี้เป็นบล็อกกระแทกก็จริงนะครับแต่ว่าจุดที่เด่นของเขาก็คือไฟ แอล อี ดี เขามาอยู่ตรงนี้เหมือนไขควงกระแทกเลยนะครับซึ่งปกติบล็อกกระแทกเนี่ยเขาจะไม่มีไฟแบบนี้หรอกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไขควงกระแทกซะมากกว่ารูปทรงนะครับสัดส่วนเนี่ยเหมือนไขควงกระแทกเลยแต่แค่เปลี่ยนนะตรงหัวเนี่ยเป็นบล็อกกระแทกนะก็เล็กกระทัดรัดดีนะครับเนี่ยดูกงกิฟเป็นลายตารางแบบนี้นะครับตรงนี้เขียนว่า brushless นะครับแล้วข้างล่างยังมีปุ่มโหมดด้วยนะคือปรับความแรงได้นะครับสำหรับเจ้าบล็อกตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมจะลองใส่แบตเตอรี่ดูนะครับ อ่าดูไฟก่อนเลย นี่บล็อกกระแทกไฟอย่างนี้เลยนะครับไฟสีสวยด้วยนะครับเนี่ยนวลๆดีเนี่ยชัดเจนเลยนะครับทำงานตอนเย็นๆได้ค่ำๆได้นะครับปรับความแรงได้ทั้งหมดนะครับสามระดับแล้วมีโหมดการตกอีกหนึ่งโหมดอ่าเริ่มแรกนะครับโหมดธรรมดานะครับเบอร์หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ เนี่ยความเร็วประมาณนี้ คู่มือไม่ได้บอกมานะครับว่ากี่รอบนะครับเบอร์สองนะ เร็วขึ้นมานะครับแล้วก็เบอร์สามนะครับน่าจะเร็วสุด เร็วสุดด้วยแล้วก็อัตราการกระแทกก็น่าจะสูงสุดด้วยนะครับไล่กันมาหนึ่ง สอง สามเอ่อถอยหลังปุ๊บเห็นไหมครับไฟจะเปลี่ยนเห็นไหมครับไฟจะเปลี่ยนก็คือจะเป็นโหมดการตก แบบนี้ เร็วนะตัดเร็วมากนะครับ แล้วปิดได้นะครับปิดโหมดการตก นะ ถอยหลังปกติได้ เปิดโหมดกันตกปุ๊บ แรงบิดนะครับสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเนี่ยบางคนจะมองว่ามันอาจจะดูน้อยไปสำหรับรถยนต์นะขันลงขันล้อถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ทำรถด้วยตัวเองนะส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้ประแจปอนในการขันไม่ว่าจะเป็นขันน็อตต่างๆขันล้อขันอะไรเงี้ยนะครับล้อทั่วไปก็อยู่ประมาณสักร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบอะไรเงี้ยนะครับพวกรถเก๋งรถกระบะนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ออกแน่นอนถ้าคุณใช้ประแจปอนแล้วก็อีกงานหนึ่งที่ง่ายๆเลยก็คือจักรยานมอเตอร์ไซค์แล้วก็งานทั่วไปเลยสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนี่คือไขได้แบบค่อนข้างแรงแล้วนะอ่ะเริ่มแรกเลยเดี๋ยวผมพาไปขันน็อตล้อก่อนเลยนะครับไปอ่ะโอเคอันนี้ล้อรถผมเองนะครับเป็นจี๊ปนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับล้อทั้งหมดเนี่ยผมน่าจะขันด้วยประแจปอนไปแล้วเพราะว่าผม maintenance รถตัวเองผมจะใช้ตัวนี้นะครับบิดออกนะโดยใช้โหมดธรรมดานะไม่ใช่โหมดแบบกันตกนะครับ นะไขออกแบบโหมดธรรมดาจะเป็นยังไงนะครับหนึ่งสองสาม เนี่ยเห็นไหมออกแล้ว ตัวนี้ผมขันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะแล้วตัวนี้มันขันออกสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรมันออกได้อยู่แล้วแล้วก็อ่ะผมจะลองโหมดกันตกดูโหมดกันตกนะ เนี่ยสั้นๆนี้เลยนะ ดูสิครับจะเป็นยังไง ไปหนึ่งสองสาม เห็นไหม ยังอยู่นะครับนิ้วยังอยู่เนี่ยแล้วพอมันกระแทกสักแป๊บนึงพอมันคลายปุ๊บมันหลุดเลยนะครับเนี่ยอันนี้ผมปล่อยนิ้วเองเนี่ยหลุดออกมาเกือบจะสุดแล้วอันนี้มันนิดเดียวเองนะครับนะใช้ได้นะอ่ะลองอีกทีนะครับ การตกนะครับดูนิ้วนะครับ เห็นไหมพอคลายปุ๊บหยุดเลยนะครับสั้นมากอันนี้คือดีมากๆเวลาผมขันเข้านะครับผมจะใช้แค่เบอร์เบานะคือเบอร์แรกเบาสุดเลยแล้วผมจะมาจบด้วยประแจปอนอีกทีนะครับอ่ะขันเข้านะครับ ให้มันกระแทกสักนิดนึง นะครับ ผมมาจบด้วยประแจปอนนะครับตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตร ก็จะเหลือให้ผมขันอีกนิดหน่อย อ่ะเรียบร้อย เนี่ยเห็นไหมครับมันจะเหลือพื้นที่ให้เราไขเพิ่มนะครับด้วยมืออีกนะครับพอสมควรนะถ้าเราใช้ที่เบอร์หนึ่งนะเนี่ยสุดละ เห็นไหมครับมันช่วยถนอมตัวเกลียวเนี่ยเราใช้แบบตามค่าที่เขาตั้งไว้อะมันจะอยู่ได้นานเวลาถอดเวลาใส่มันก็จะง่าย <coughs> อ่ะทีนี้มาดูผมจะให้ดูชัดๆอีกทีนะครับว่าโหมดการตกเนี่ยนะครับมันสั้นขนาดไหนนะอันนี้เป็นน็อตล้อยาวๆผมจะขันเข้าไปก่อนนะเอาเบอร์เบาๆก็พอนะครับ เนี่ยแน่นละผมจะขันออกนะครับดูระยะเวลาในการขันออกนะครับสั้นมากนะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหมถ้าดูตรงนี้นะครับจากไอตัวแหวนเนี่ยจนถึงตัวขอบล่าสุดเนี่ยไม่ถึงเซนเลยนะนิดเดียวจริงๆนะครับไวมาก นะ อ่ะดูนะครับ เนี่ยดีๆแบบดีมากด้วยจะเหมาะมากกับพวกน็อตตัวผู้ที่แบบมันพอดีกับตัวน็อตเลยอ่ะเคยเห็นไหมที่ปลายมันไม่โผล่มาเลยอ่ะนะพอดีเสมอน็อตเลยอันนั้นเหมาะมากขันเข้าเบอร์หนึ่งขันเข้าเบอร์สองขันเข้าเบอร์สามเอาเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ นะนิ่งเลยนะเบอร์สองนะครับ นะนิ่งแล้วเบอร์สามนะครับสามร้อยห้าสิบ อ่ะนิ่งเลยนะสามตัวนี้นิ่งเลยนะครับและอย่าลืมว่าสามตัวนี้นะครับการเชื่อมต่อของตัวน็อตนะครับไม่เหมือนกันด้วยตัวนี้เนี่ยเชื่อมข้างหลังเชื่อมติดเลยแล้วก็มีแหวนอีแปะอยู่ตัวนี้ไม่เชื่อมนะครับคือน็อตสามารถบิดได้นะตัวผู้นะครับอิสระนะแล้วก็ขันเข้าไปสุดไม่มีแหวนนะครับส่วนตัวนี้เชื่อมข้างหลังขันเข้าไปสุดไม่มีแหวนนะครับทุกตัวจะมีลักษณะการเชื่อมต่อของน็อตไม่เหมือนกันอ่ะผมจะใช้ขันออกนะครับโหมดธรรมดานะขันออกเนี่ยมีค่าความเร็วเดียวเลยก็คือแรงสุดสามร้อยห้าสิบดูความง่ายในการไขของแต่ละอันนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะ ดูนะครับอันนี้โหมดธรรมดานะครับ เนี่ยหลุดละเบอร์หนึ่งต่อไปอันนี้ขันเข้าไว้ที่เบอร์สองนะครับ นี่หลุดแล้วและอันนี้เบอร์สาม เห็นไหมครับหลุดเหมือนกันแต่นานสุดเห็นไหมครับนะตามลำดับความแน่นเลยนะจะเห็นว่าค่าความแรงที่มันออกมานะตามการไขออกเนี่ยตรงเป๊ะเลยเบอร์หนึ่งเบาสุดนะเบอร์สองรองลงมาแล้วก็เบอร์สามนะครับจะแรงสุดคือไขได้ช้าที่สุดแต่ก็ยังไขออกนะเพราะว่าตัวมันเองนะต้องไขตัวมันเองออกนะครับอ่ะทีนี้ผมจะลองเปรียบเทียบกับตัวนี้ SCDW หนึ่งสามศูนย์ นะครับเอ่อแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยนิวตันเมตรมีปรับได้สองเบอร์ทีนี้ผมจะลองนะเบอร์เบากับเบอร์แรงนะครับเบอร์เบาเนี่ยผมว่าไม่ถึงสามร้อยห้าสิบแล้วก็เบอร์แรงห้าร้อยนิวตันเมตรอ่ะดูซิว่าไขเข้าไขออกเป็นยังไงเบอร์เบานะครับอยู่ที่อันแรก อ่ะนิ่งนะต่อไปนะครับผมปรับไปเบอร์แรงนะครับ อ่ะ แน่นๆเลยนะห้าร้อยนิวตันเมตรเบอร์เบาไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้ห้าร้อยแน่นอนนะครับผมจะลองใช้นะครับโหมดขันออกนะครับของของเจ้าตัวนี้ซึ่งแรงสูงสุดสามร้อยห้าสิบตัวนี้ผมว่าออกอ่ะลองดูนะ อ่ะออกสบายเลยแสดงว่าตัวนี้อาจจะอยู่ประมาณสักเอ่อสองร้อย สองร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวนี้สามร้อยห้าสิบมันเกินมันได้อยู่แล้วอ่ะตัวนี้ห้าร้อยนะแน่นๆเลยนะดูซิว่าสามร้อยห้าสิบจะออกไหมนะครับปกติไม่ควรออกนะแต่ถ้าใช้ระยะเวลาก็น่าจะออกนะครับอ่ะดูนะครับหนึ่ง สอง สาม โอ้ออกได้ครับขอลองอีกทีนะเพราะรู้สึกว่าไอ้น็อตตัวเดียวมันอาจจะพิสูจน์อะไรไม่ได้นะครับผมปรับเบอร์แรงห้าร้อยหมดเลยนะทุกตัว อ่ะ อ่ะ อ่ะเรียบร้อยแน่นๆเลยอ่ะลองดูนะครับสามร้อยห้าสิบจะออกไหมนะครับ โอ้ออกง่ายเลยเพราะอันนี้มันมีแหวนรองนะครับจะออกง่าย เห็นไหมนานขึ้นแต่ออกนะครับ นะนานขึ้นแต่ออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามร้อยห้าสิบตัวนี้ของจริงนะใช้เวลาหน่อยแต่ไขออกไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัว SCDW สองสองห้า ตัวนี้นะครับประทับใจมากความแน่นนะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่จับรู้สึกตอนไขตอนอะไรรู้สึกมันแน่นมันมันไขดีอ่ะไม่เหมือนตัวแบบว่าพวกบล็อกแบบกองแก๊งนะครับถ้าบอกว่าสามร้อยห้าสิบก็คือสามร้อยห้าสิบมาเต็มพูดอย่างนี้ด้วยกันตัวเล็กนะเท่าไขควงกระแทกเลยแต่ว่าความแรงนะสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรทั้งไขเข้าไขออกนะจะเห็นว่าตัวมันเองนะไขตัวมันเองออกได้แล้วก็ตัวมันเองไขบล็อกซึ่งเป็นรุ่นของมันเองเนี่ยรุ่นเก่าที่ห้าร้อยนิวตันเมตรก็ไขออกนะครับแต่ใช้ระยะเวลานิดหนึ่งถ้าเกิดคุณไปเจอพวกบล็อกลมที่ไขมา สามสี่ร้อยเนี่ยตัวนี้น่าจะออกนะครับใช้ระยะเวลานิดนึงแต่ออกผมรู้สึกว่าอัตราการกระแทกเขาแรงบิดที่มันแบบส่งมากับการกระแทกเนี่ยมันมันค่อนข้างแน่นนะครับมันเลยทำให้พวกน็อตพวกอะไรออกง่ายมันไม่เหมือนบางตัวมันกระแทกเดียวแต่ความรู้สึกมันจะเหมือนหลวมๆอะนึกออกไหมคือเหมือนกระแทกเบาๆอะแก๊ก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 อย่างนั้นนะครับแต่ตัวนี้คือปัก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 เลยนะครับตัวนี้MASARUทำตัวนี้มาได้ค่อนข้างดีเลยไขล้อรถเนี่ยได้สบายแน่นอนถ้าเราไขด้วยประแจปอนนะครับแล้วก็พวกจักรยานมอเตอร์ไซค์ไขเนี่ยออกแน่นอนเพราะฉะนั้นแนะนำเลยตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะตัวนี้พร้อมแบตหนึ่งก้อนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนี่แบต สี่ แอมป์นะ แล้วก็ใครอยากได้เป็นแบตสองก้อนอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะเพิ่มอีกประมาณ ห้าร้อย บาทได้แบต สี่ แอมป์อีกหนึ่งก้อนนะครับคุ้มมากMASARUนอกจากจะใช้แบตตัวมันเองก็ใช้แบตของโอซุกะได้ด้วยนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างนะครับเข้าไปซื้อได้เลยสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแจ่มแน่นจริงครับนะไขแน่นๆเลยปึ๊ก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 เลยนะครับใช้ได้เลย ไปนะครับบ๊ายบาย